อ๋อ เราจะไปดูว่าคุณแม่อยากได้อะไรมั่งมาค่ะตามมาค่ะ ตามมาค่ะ แต่ว่าที่ที่กระปูอันนั้นไม่มี
อืมอืม
หม้อหม้อกระปูอ่ะ หม้อกระปูอันนั้นไม่มี แสดงว่ามันลงไปหาร้านยังไงมันยังสิมีเนาะ
จ้าร้านไหน
ไม่มี
มันมีทุกอย่างเลยแม่ต้องถามเขามีมันมีทุกอย่างร้านนั้นยี่สิบบาทเนี่ย
ไม่มี ต้องดูก่อน
จ้าถ้าเราหาเองเราไม่หาไม่เจอหรอก
นี่แหละเราต้องดู
ข่อยเหี้ยแตกละเด้
ต้องไปไปทางนั้น
ป่ะขึ้นนะ
กระทะอีกอันหนึ่งเราต้องเอากระทะนี้
โอ้แบบนี้เหรอที่ว่า
กระทะที่เอา เออเราเอาไปใส่ไอ้นั่นอ่ะ อันนี้อันนี้เขา เอาไว้นึ่งข้าว
อืม
มีกระปูมีกระปู ต้องดูก่อนตามไปดูค่ะ ดูก่อนนะคะสิ่งที่ต้องการคุณนายแม่ยังไม่เจอเลยค่ะ ยังไม่เจอ
อืมมีเครื่องบินนะ
ฮะ กระติกด้วยค่ะดูกระติกด้วย เราไปดูกระติก
ติกน้ำเหรอ
เออเอาพอดีพอดีไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องเอาใหญ่มาก
กระติกน้ำ
รุ่นเอารุ่นพอดี
อืม นี่ทางนี้เล็กทางนี้
ดูรุ่นพอดีสิคะ
มันใหญ่ไปป่ะแม่ ใหญ่ไปบ่
อันนี้รุ่นพอดี
ขนาดเดียวกัน มีอยู่นู้นนะแม่ข้างบนหัวเขานะตรงนู้นนะที่เขาเขาเชียร์นะข้างบนนะขนาดนั้นพอดีป่ะ
มันไม่มี
นั่นไงข้างบนนะ
มันไม่มีไอ้นั่นใช่ไหมมีโถข้าวมีไหม โถใส่ข้าวสวยอันนี้ไหม ดูสิ อันนี้อันนี้
นะกระกระติกขนาดนั้นนะมันมันพอดีนะแต่อันนี้มันใหญ่
เออรุ่นพอดี
อันนั้นอันนี้มันยาวไป
ใช่เหรอ
อันนั้นสั้นกว่าไหมอันนั้นคงจะพอ
เออพ่อเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็ง
เห็นมีอันเดียว
อืม ก็เอารุ่นนั่นสิ แล้วก็มีดเนาะมีดแล้วก็ถ้วยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอากระติก เราไปดูมีดกัน มีไหมคะ
มีด
มีไหม อ๋อ ไปช่วยสาว
นี่เด้ถ้วย
มันเล็กๆเราต้องหาถ้วยเล็กๆไม่ต้องเอาถ้วยใหญ่ ถ้วยอะไร ถ้วยเล็ก
เด้ข้างบนน่ะเล็กสุดแล้วน่ะ
ๆไม่ถ้วยเนี่ยอันนี้เราไปใส่เวลาเรากินแกงกินอะไรเราไปบางไปลองหน่อยไหม
โอ้ถ้วยแบบเนี้ยเหรอ
เราตักใส่โถแล้วก็เอาตัวนี้ไปลอง
อ๋อ
แค่นี้อ่ะ นี่ก็จะเป็นถ้วย ก็ต้องเอากระเบื้องเนาะกระเบื้องมัน
โอ้ยแตก
เจ็บมันเจ็บยากเนาะล้างยากรักษายาก
หนักพร้อม
อันนี้เท่าไหร่หนึ่งสองสาม
เออขนาดนั้นนะพอดีแม่นะ
สี่ เอาหนึ่งโหลเนาะ นี่จะเอาถ้วยอันนี้นี่จะเอาถ้วยนี้เด็กน่ารักดี ถ้วยอันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้มันมันเจิดไปโพด
แล้วแต่
เอานี่ดีกว่าเนี่ย
อืม
อันนี้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า
คนถ่ายกล้องก็ไปถ่ายข้างในไม่ถ่ายแม่หรอก
เจ้ากระไทยข่อยในเหมียงจะไปไทยหยังหมองอื่น
เอาก็
ย่านข่อยย่านข่อยย่านเห็นข่อยบอก
ก็มัว ก็มัวได้เบิ่งของซอยหั่นแหล้ว
ห้าสิบเอาโลหนึ่งพอดีค่ะ เอาหนึ่งโลพอดี นี่นี่จะเอา ยี่สิบเนาะเอายี่สิบใบเหรอ หนึ่งโลหรือสิบห้าใบ สิบห้าใบ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สิบห้า เดี๋ยวได้หนึ่งสอง
อืม
สามสี่
อืม
ห้า หนึ่งสอง สามสี่เอายี่สิบใบพอดีเอา โอเคแล้วอ่ะถ้วยน้ำจิ้มด้วยบอก
เออ
ถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆสองสามสี่
นี่แหละพอดี
สิบใบ อ่าใบ
เข้ามาแป๊บเดียวฉันคือเหงื่อแตกแล้ว
จะเป็นคนห้อนเป็นเนาะ
เป็นคนขี้ห้อนวะ
เดี๋ยวเด้อ
นี่มีดอยู่ฝั่งนี้แม่
เขาบอกว่าโหลโหลไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าโหล
ฝั่งนี้
โหลโหลโถไหมโถไหม
โลอะไร
เขาบอกว่าโถอยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นโถไหม
อ๋อเพิ่นว่าอัน
เออ
คิดว่ามีดเห็นไหม
โถโถ ไม่ใช่โถแบบนี้นะ
บ่มีดอกมองเนี่ยไปทั้งพุ่น นี่เด้โทรมันนี่บ่นี่
ไม่ใช
เนี่ย่ บอกเขาเอิ้นโทรมันไม่มี
โถที่เราใส่ข้าวสวยน่ะ
มันไม่มีไงตรงเนี้ย
โถที่เราใส่ข้าวสวยน่ะ ที่เราจะเอาอันนี้
แล้วมันเป็นอย่างนั้นเหรอเขาเรียกโถ
อืม
เออมีฝานะแม่เขาเรียกโถแหละเอาแบบนั้นแหละ
อืม อันนี้ก็ได้เนาะ
ใช่
เออ
เพราะว่ามันไม่
เอาไปใส่อาหาร อันหนึ่งใส่ข้าวสวยอันหนึ่งใส่อ่ะ
เก่ง
เออใส่แกง อันหนึ่งใส่แกง
ความมาเลย
สามใบ อันหนึ่งใส่แกงอันหนึ่งใส่อันนี้ เอาไปโถโถคันโถแบบนั้นน่ะมันเขาต้องไปเบื้องร้านยังไงจังมี
อันนั้นเป็นร้านไอ้
เออเอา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 มา
อลูมิเนียม ความไป บ่หนักนะ
เอาไปว่างก่อน
มันสิหามันสิร่นให้แม่เอาไปความมาทั้งพี่มาทั้งพี่เลย เออ
เจ้านักเราไปว่างไปน้ำข้าเจ้าก่อนไป มองมันมาเอาไหม
เออแล้วเอากระติกอันนั้นอันหนึ่งข้างบนอ่ะมันเล็กพอดีเนี่ยอันเนี้ย อันนั้นมันใหญ่ไปมันยาวไป กันเดี๋ยวเราของเรา ไม่มีอีกใช่ไหม เห็นว่ามีดอ่ะ นี่ มีดเล็กๆมันไม่มีอะไรนะที่ว่า
อันนี้เล็กด้วยเอาอย่างละสองเนาะ อย่างละสอง เป็นรุ่นเล็กด้วย
เออเล็กๆมันอันคมอยู่
ติดอย่างเด้
คมเนี่ย
เออคุ้มขา
ต้องระวังวาง
ขาจีดีดีคุ้มกัน
อันที่ปอกบกฮุ้งนี่ก็เอาไปจากอันเนี่ย
อันนี้สองอันนี้อย่างละสอง ไปบอกไปพูด
นี่นี่
ได้เวลาไหม
ไม่ใช่อันนี้ไม่อันนี้อันนี้แม่ดีกว่าอันที่ปอกเฉยๆอ่ะอันนั้นมันเป็นสำหรับ เขาทำอาหารแบบว่าแครอทพวกอะไรเงี้ย ขูดมะพร้าวก็ได้ นี่อันแบบเนี้ยแม่ข้างๆแม่นะ เอองั้นเนี่ย ปลูกไอ้ไอ้เราเราฝานมะละกออะไรมันง่ายกว่า
บ่ทนอันนี้ก็
บ่ทนติ
บอก สอง ใส่มีดก็ได้แล้วถ้วยก็ได้แล้ว ซ่อนนี่แหละ ซ่อนไปสักโลนึง
นี่ไง นี่ไง เอาซ่อนยังซ่อนยาวหรือซ่อนสั้น
ใส่
อ่าซ่อนพลาสติกเลย
อันนั้นพูดนะ
จะเล็ดบ่ไปได้อยู่
แล้วก็ มีดก็ได้แล้ว
แม่พอแล้วนะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านจังว่ากันใหม่ตอนนี้ คลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่ค่ะพี่น้องตอนนี้คุณนายแม่มา
สวัสดีค่ะ
มาหาซื้อเครื่องครัวหลายๆอย่างค่ะพี่น้องค่ะเอาได้แล้วเรียบร้อยเฮาก็สิกลับ
สวัสดีค่ะได้แล้ว